สวัสดีครับ ผมสำรวมกันตานะครับผม มาจากหนองจอกนะครับ อายุ 56 แล้วนะครับ อาการของกรดไหลย้อน ผมเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เพราะผมทำงานอยู่เกี่ยวกับการส่งเอกสารหรือส่งพัสดุนะครับ เวลาจะทานอาหารก็ไม่ค่อยเป็นเวลานะครับ จะเกิดอาการท้องอืดรู้สึกว่ามันผิดปกติอาหารเหมือนอาหารไม่ย่อยปวดแสบปวดร้อนที่ลำคอนะครับที่หน้าอกมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็เลยไป search ดูใน YouTube อาการของกรดไหลย้อนเป็นแบบนี้ได้คามิเน็กครับผม มาช่วย นี่แหละครับ ซื้อมาแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้กับตัวเอง อาจารย์สุพันธ์โสนชัยนะครับผมที่แนะนำไปนะครับ ไปเก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไรเลย หลังจากตัวเองเกิดอาการนี้ก็เอามาทาน 1 กล่องเท่านั้นนะครับผมวันละ 2 แคปซูลนะครับผมก่อนอาหารเช้านะครับ2แคปซูลเท่านั้นอาการก็รู้สึกลดลงลดลงก็เลยทานต่อเนื่องไป ก็อาการหายไปโดยปริยายหายไปเลยครับหายไปเลย อยากให้ท่านเข้ามาลองใช้คามิเน็กดูนะครับผมเป็นอาหารเสริมนะครับไม่ใช่ยานะครับผมเป็นอาหารเสริมที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและก็ไม่เป็นผลข้างเคียงนะครับ ซึ่งคามิเน็กนี้ดร.ออยท่านเอาไปประกวดที่ยุโรปนะครับผมได้ 2 เหรียญทอง ซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมขมิ้นชันนาโนละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่าเลยนะครับ เชิญชวนท่านที่มีปัญหาสุขภาพอาการกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเรื้อรังเรื่องอาหารไม่ย่อยเข้ามาที่บริษัทเวอร์คิวนะเขาจะมีการสาธิตทดสอบให้ท่านได้ดูว่าขมิ้นชันที่ละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่านั้นเป็นอย่างไรก่อนที่ท่านซื้อไปรับประทานหรือไปจำหน่ายให้กับเพื่อนๆ หรือคนที่เรามุ่งหวังเพื่อจะให้เขาหายจากอาการของกรดไหลย้อนนะครับผมคามิเน็กขมิ้นชันละลายน้ำได้ถึง 40,000 เท่าเป็นนวัตกรรมนาโนสุดยอดจริง ๆ ครับ